สวัสดีครับ พบกับร้าน Marcos Shop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแล้วครับ พร้อมวิธีการติดตั้งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวจะเป็นตัวนี้นะครับ กระจกใต้แฮนด์นะครับ หรือว่าเป็นกระจกข้างนะครับที่ใส่ด้านล่างแฮนด์นะครับ อันนี้เป็นกระจก แบบไหนดีเรามาดูกันนะครับ ก็สินค้านะครับจากร้าน Marcos Shop ตามนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าด้านในเป็นอะไรบ้างนะครับ แกะกล่องกันเลยนะครับ ก็ มาดูครับด้านในจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นประแจนะครับ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ นี่แถมให้เลยนะครับ แล้วก็ จะแถมตัวตัวรองนะครับ บูทรองนะครับ จะแถมที่สองชุดนะครับ แล้วก็แถมอีกคู่หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวขาจับกันก่อนนะครับ ตัวขาจับนะครับที่ร้านก็จะแถมด้วย แบบยาวนะครับ แล้วก็แบบสั้นนะครับ นี่สั้นเนี่ยเหมาะเอาไว้ใส่ใต้แฮนด์นะครับ แบบยาวนะครับ เอาไว้ใส่แบบกระจกทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกระจกนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวกระจกนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ งานนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ผสมกับพลาสติกนะครับ ส่วน ตัวกระจกสามารถบานเลื่อนนะครับ สามารถเลื่อนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ อันนี้อันนี้เป็นเลนส์ใสนะครับ จะมีเขียน ตัวอักษรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวกระจกก็ขนาดประมาณสามนิ้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ สามารถติดตั้งได้สองแบบนะครับ จะติดตั้งแบบธรรมดาแล้วก็ติดตั้งใต้แฮนด์นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะติดตั้งใต้แฮนด์นะครับ ต้องใช้ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวเกลียวนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเกลียวนะครับ จะเป็นเกลียวยึดกระจกนะครับ ก็ รูปร่างก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนขนาดนะครับจะใช้อยู่ประมาณสิบมิลนะครับ อ่ารูอยู่สิบมิลนะครับ พอตัวเกลียวตัวนี้ก็สามารถใส่กับแฮนด์ยี่สิบสองมิลนะครับ หรือว่าแฮนด์มาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่าตอนติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ก็ก่อนก่อนอื่นนะครับ ใช้ตัวเกลียวนะครับ ที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นขาจับกระจกนะครับ ขาจับก็ใช้แบบยาวนะครับ หรือว่าจะใช้แบบสั้นก็ได้นะครับ ก็ใช้เกลียวนะครับ หมุนเอานะครับ ขนาดประมาณสิบมิลนะครับ ก็พอดีเลยนะครับ อ่าพอหมุนได้ที่แล้วนะครับก็ ก็ขันน็อตให้แน่นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับสามารถ ใช้ตัว ประแจที่แถมให้นะครับขันได้เลยนะครับ อันนี้จะอยู่แล้วแต่แล้วแต่เรานะครับก็ สำหรับผมก็ประมาณนี้ก็สวยแล้วนะครับ กระจกจะเป็นบานเลื่อนนะครับก็สามารถปรับได้ตามตามที่ต้องการได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อ่านี่ครับจะเป็นกระจกใต้แฮนด์ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งกับมอเตอร์ไซค์นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ กดสั่งซื้อที่ใต้คลิปได้นะครับ อ่านี่ครับสามารถใส่กับแฮนด์บาร์ได้ทุกรุ่นนะครับที่เป็นยี่สิบสองมิลนะครับ ส่วนตัวกระจกนะครับสามารถพลิกไปพลิกมาหรือว่าจะปรับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สวัสดีครับ